สำหรับลูกค้าที่ตามหารถยนต์มือสองนะคะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งลูกลูกค้าที่ขี่แมงกะไซอยู่
อ่ะ ย้ำเลย
<laughs> ไม่ได้โบกี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว คนบ้านไหนนี่
ลูกค้าที่ขี่แมงกะไซอยู่นะคะอยากขยับมาผ่อนรถเก๋งอีโก้คาร์สบายๆมาหาตีหรือว่าที่เต็นท์ Kitsadagoodcar ได้เลยเนาะ
อ่า อ่า เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
มา บอกมาหาพี่หนูได้ไหมได้เดี๋ยวพี่หนูก็บอกว่าให้มาหาตีเองแน่
อ่าอยากได้รถดีๆแล้วมาหาเจ๊เต้เลยนะครับ
ถูกต้องอ่ะแต่คือคันนี้ก็สวยเหมือนกัน
อ่าคันนี้คือรุ่นอะไรอะเธอ
คันนี้คือ เออมิซูมิซิมิลาด
อ่า
ชุดแต่ง Ralliart สำหรับคันนี้
เอ้ยเอาจริงดิ
ถูกต้องค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ได้ไปในราคาเพียง
เพียง
แป๊บหนึ่งนะคะ ขออภัย คันนี้นะสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะชุดแต่งของน้องนะคะ
อืม
มาในราคาแบบว่าบางเบาสบายเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลย
อ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม เลขไม่ตรงกันสิ
ถูกต้อง คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสองราคาหน้าร้านตั้งอยู่
อ่ะ
สามเก้าเก้า วันนี้
เฮ้ย
วันนี้
วันนี้อ่ะ
วันนี้
วันนี้ขายเท่าไหร่
ลูกค้าเอาไปเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
หายไปสี่หมื่น
หายไปเลยค่ะ
ปรึกษาเจ้านายก่อนไหม
ปรึกษาแล้วก็เจ้านายแจ้งมาก็คือราคานี้เลยอ่า
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
คือว่ามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าแบบว่าจุกๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ
อื ม
ชุดแต่งคันนี้คือเดิมรอบคันเลยนะคะ แต่คันนี้อันนี้คือของแถม
เป็นชุดแต่งพิเศษ
ชุดแต่งพิเศษ Ralliart เครื่อง
อ่า มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
E ถูกต้อง Eco Car หนึ่งจุดสอง อยากจะบอกว่าโคตรประหยัดน้ำมัน
เออ
มากันต่อ
มา
แป๊บหนึ่ง
สวยสวยสวย
มา เห็นไหม ใครที่ชอบความโฉบเฉี่ยวนะคะ ความเป็นแบบว่า เท่ๆนะคะ
อ่า
คันนี้เลย ยินดีนำเสนอมาก ขอคุยกับผู้คนหน่อย สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ
ล็อก
ดู ดู เอาไป ไม่เป็นไรมา
<laughs> มันล็อกมันล็อก
มากันต่อ คันนี้คันนี้นี่แหละ
อ่ะ
ที่เป็น คันนี้นี่แหละ ติจะบอกว่าคันนี้นี่แหละ ที่เป็น
ไฮไลท์
ไฮไลท์ของงานนี้เลยนะคะ
อ่าทำไมมันถึงเป็นไฮไลท์ล่ะ
ก็คือคันนี้ สวยงามมาก และก็ที่สำคัญเกียร์แมนนวลและโคตรประหยัดน้ำมัน
อืม อ๋อ
คันนี้เลย แนะนำพูดตรงๆ ไม่แมงกะไซ <laughs> ลูกค้าขับ อุ้ยอย่าให้คำเยอะ <laughs> แมงกะไซนะคะ
อ่า
สำหรับคันนี้นะ จะบอกว่าเลขไมล์เพียง
ว่า
สองหมื่น โล
เฮ้ยเรื่องจริงไหมเนี่ย
เจ้าของเก่าดูแลดีมาก ปี สองพันสิบแปด ตัว เอส นะคะ คันนี้ได้ไปยังไงโคตรคุ้มเลย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
วันนี้คือมีแต่อะไรแบบว่าคุ้มๆนะ จะบอกก่อนเลย ยังไงก็คุ้ม
เฮ้ยเห็นเขาว่าขับเกียร์กระปุกนี่ก็ยิ่งประหยัดเลยนี่
โคตรมัน
โอ้โหอีโก้คาร์ว่าประหยัดแล้ว
อีโก้คาร์ว่าประหยัดแล้ว เจอเกียร์กับเกียร์เจอเกียร์
อ่า ธรรมดา
manual ไปโคตรประหยัดกว่าเดิมมาในสำหรับข้างหน้านะคะ
อ่า
คือน้องเนี่ยมีโลโก้ให้เอกลักษณ์ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ
อ่า
เออกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นรังผึ้ง
อ่า
ไม่มีความที่แบบว่าหลุดล่อนเลยนะคะลูกค้าสีดำเดิมรอบคันหมดเลยนะคะ
อ่า ชำๆอย่างนี้เลย
ฉ่ำๆแบบนี้เลย แต่รถเนี่ยดำกว่าสีผิวหนูไม่เป็นไรนะลูกค้าลูกค้าไม่ติดเนาะ <laughs> นะคะ ไฟ minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นชุดรุ่นใหม่นะคะ minor change แล้วรอบคันเลยนะคะ
อ่า คันนี้แต่งแม็กมาให้ด้วยอ่ะเธอ
ถูกต้องในส่วนของยางขอบ สิบห้า ไปเลยเกาะถนนยิ่งกว่า ขับไปต่างจังหวัดเกาะถนนโคตรโคตรแบบว่าโคตรอะแบบ
ยางยังใหม่ดูขนเนี่ยขนยังอยู่เลยเนี่ย
ยังมีอยู่เลย
เออ
<laughs> ดอกยางยังอยู่อยู่เลย ลูกค้าซื้อคันนี้ไป
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แค่เติมน้ำมันแล้วขับอย่างเดียว
เอ้ยถามจริง
ลูกลูกค้าจะโกรธเราหรือเปล่า ถ้าลูกค้าโกรธเราเราก็งอนอ่ะไม่ใช่
เฮ้ย
มา
มา
ทักทายค่ะ ฟรีดาวใหม่ครับ คุณชนาทิพย์
อ่า
เครดิตดีนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวศูนย์บาท
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
อย่าไปบอกใครนะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกัน เอาไปเลย
อ่า
หรือหรือว่า
นานๆไปสามปี
อ่ะหรือว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์หนึ่งปี หรือว่าแถมประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปี หรือว่าผ่อนนานสูงสุด
เฮ้ย
แปดสิบสี่ งวดไปเลยค่ะ คุณชนาทิพย์เนาะล้อสวยครับล้อเหมือนล้อมินิถูกต้องคือน้องเนี่ยราคาทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องน้องได้สำหรับคันนี้นะคะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อ่า
ราคาโปรโมชั่นของน้องเนี่ยตั้งอยู่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ
อ่า
เอาไปเลย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
เฮ้ยนี่เราจะลดทุกคันเลยเหรอ
ดูจากวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ ดูจากวิดีโอนี้เท่านั้นเซลตี
นะ
นะคะ เท่านั้นนะคะ ถ้าเซลล์คนอื่นไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า แต่เซลตีให้ลูกค้าที่รับชมไลฟ์สด หรือว่าวิดีโอย้อนหลังไปแล้วเรียบร้อย
อืม
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสอง ก็ สอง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  ไปเลยสิ เออ ก็เลยลดให้ลูกค้าไป สองหมื่น
อ๋อ
อ่า เนาะ คันนี้ก็จะมีประวัติความเป็นมานะคะ
อ่ะ
คันนี้
เล่ามารอฟังอยู่
วิ่งก่อนเลย มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังเนาะ
อ่ะเล่าอยู่เล่ามาฟังอยู่
ก็คือคันนี้ประวัติโคตรดี เลขไมล์น้อยเจ้าของเก่าเนี่ย เหมือนแบบซื้อไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้ขับอ่ะ
อืมแล้วมันก็คือจอด
อืม ซื้อไปจอดในที่ร่มไม่เคยตากแดดสำหรับคันนี้อีโก้คาร์โคตรประหยัดน้ำมัน
อ่า
ถ้าลูกค้าที่แบบว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่ แต่ว่าไม่ได้บูลลี่ลูกค้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะแต่อยากหันมาเป็นเออรถ
อ่า อยากมีรถเล็กๆไว้ใช้งานสักคันอ่า
คันนี้อ่ะถูกต้องถูกต้อง มิซูมิลาเออโทษนิสสันมาร์ชขอโทษขอโทษนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ก็รับไปได้เลยนะคะ
อ่า
ผ่อนเดือนละ สามสี่พันต่องวดแปดสิบสี่งวด
เฮ้ยจริงดิ อุ้ยเดี๋ยวนี้พวก
โคตรชิลอ่ะ
วงเวฟอย่างนี้ก็สามสี่พันแล้วนะ
โอ้ย
เอาเรื่องว่ะ
มันก็เป็นไปได้ด้วยสู ใช้เงินออกรถศูนย์บาท
อืม
บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนำมาเลยจ้ะมาหาเซลตีเลยเดี๋ยวทำให้
อ่า
เนาะมาอ่ะมาดูในในส่วนของด้านข้างบ้าง ไฟที่เขาให้มานะคะ ยังไม่มีรอยแกะรอยขาดรอยฉีกรอยแตกเลยนะคะ ลูกค้า
อืม
คันนี้นะจะบอกว่าเดิมทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ
อ่า
ด้านข้างคือแบบว่าโคตรใหม่
อ่ มีอะไรให้ อ้าวมันอยู่ในปากอะไรอ้าว
เออมันอยู่ในปาก
มันคือ
ที่กันศาสตร์
<laughs> อ่ามันคือคิวกันศาสตร์มาให้แล้ว
คิ้วคิ้วกันศาสตร์มีมาให้เราเรียบร้อยครบหมดไม่มีแตกไม่มีรอยอะไรเลย
เออ เอาง่ายๆไม่ต้องไปติดเพิ่ม
ไม่ต้องไปติดเพิ่ม
เออ
คิ้วยางยางเนี่ย
อ่าขอ
ยังอยู่ครบขอบยางประตูนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะลูกค้าแม่ค้าเนี่ยพูดแบบไม่ค่อยเป็นแม่ค้าชอบพูดจากระโดดแบบเว้นวรรคแบบเนี้ยเป็นคนแบบเนี้ยคุยไม่รู้เรื่องเนาะหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือคุยไม่รู้เรื่อง
อ่า คุยไม่รู้เรื่อง อ่า
มาอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะด้านหลังอัตโนมือนะคะ มาร์ทคือแบบว่าไม่มีตัวไหนลอกเลย
อืม
สำหรับลูกค้าถ้าไม่อยากโอ้โหข้างในกว้างมาก
กว้างว่ะ
ถ้าลูกค้านะคะไม่ได้อยากที่จะแบบว่า อยากที่จะแบบว่า ขนของ
ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าอยากขนของเพิ่ม
<laughs> ถ้าลูกค้านะคะอยากขนของเพิ่มนะคะก็ดึงสองตัวนี้ไปเลยหนึ่งสองสามอาจจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยปุ๊บ
อ่า อ่าดึง ดึง อ๋อ พับลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องก็คือพับไปเลยพับไปเลยนะคะและลูกค้าสามารถวางของได้เลย
เฮ้ย อ่า
นะห รือว่าจะไปแคมปิ้งแคมป์ใจสองคนสวยๆอย่างอุ้ยแม่ยังไงก็ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้ไม่มุกใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่มุกเมื่อกี้ลื่นจริงเนาะคือเนี่ยเขาออกแบบมาแบบว่าหรูหราแล้วก็ทันสมัย
อ่า
แล้วก็กว้างขวางมาก feel แฟนอะอย่างตีเป็นแฟนกับตากล้องแบบเนี้ยก็ไปกันสองคนตากล้องค่ะ <laughs> เออก็คือว่าไปกันสองคนนะคะขนของอะไรได้เยอะเลยกล่องเคอรี่ขนของส่งแฟดอะไรก็ได้หมดเลยนะคะลูกค้าสำหรับที่ลูกค้าตามหาอยู่นะคะนิสสันมาร์ชคันนี้
อื ม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครอบครัวเราฉานะเราอ่ะ อ่า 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 อ่า
ปี สองพันสิบเก้า ตัว เอส นะคะโคตรคุ้มเลยจะบอกให้
อ่า เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
เออดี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 
ในส่วนของ ยางอะไหล่แม่แรงอะไรเขามีมาให้ครบหมดแล้วเรียบร้อยตรงนี้นะคะในตัวถังเอยอะไรเอยไม่เคยแกะเนี่ยแม่แม่ล่าสุดเรียกแม่แล้ว
อ่า อืม
ตากล้องดูค่ะพรมเพิ่มกระดุมอะไรอยู่ครบหมด
สรุปจะให้ตากล้องดูหรือจะให้ลูกค้าดูคะ
<laughs> ให้ลูกค้าดูค่ะมีใครคอมเมนต์มาบ้างไหมอะคะ
เอ้ยกล้องหันไม่ไปค่ะตอนเนี้ยเออเอ้ยกล้องอะมาแล้วมาแล้วกล้องกลับมาแล้ว
คุณชวกรส่งเดือนเท่าไหร่ครับแปดสิบสี่งวดนะคะเริ่มต้น สามพัน บาทนะคะลูกค้า สามพันกลางๆมาหาหนูยัง
center ก่อน อืม หาแล้วหาแล้ว
โดยประมาณนะคะคุณธนากรนะคะต้องอยู่ที่เรทดอกเบี้ยลูกค้าอีกทีหนึ่งลูกค้าเครดิตดีได้เรทดอกเบี้ยไปเลยฉ่ำๆพูดแค่นี้แหละ
เท่าไหร่
สองจุดแปดเก้า
เฮ้ย ที่อื่นเขาสามสี่ห้าบาทนะ
โอ้โหเราเราทำไม่ได้หรอกมันแพงเกิน
อืม
อ่าลูกค้าก็รับเรทดอกเบี้ยพิเศษหรือว่า
อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีได้เลยเนาะรีบๆสนใจติดต่อกันมานะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านในบ้างดีกว่าค่ะลูกค้าว่าจะใหม่แค่ไหนมา
อ่า อ่า อ่าไปดูความเรียบร้อยภายในกันดีกว่า
ถูกต้อง ขออนุญาตปิดบอก
สักพักเล็บหัก
บอกก็ไม่ต้องนี่อ๋อเล็บตัดแล้วค่ะซูมเล็บค่ะเนาะตัดแล้วเนาะ อันนี้น้องน้องก็สตาร์ทเลยนะ
อ่าถ้าได้แดงสตาร์ทเถิดร้อน
ใช่ไหมเนาะ คือเกียร์มันอ่ะน้องกลัวมันพุ่งไปอ่ะ
เกียร์เกียร์ก่อนขยับซ้ายขวาได้ไหมอ่าได้ปุ๊บสตาร์ทจ้ะ
อ๋ออันนี้คือได้ถ้าเกิดขยับไม่ได้คือ
ได้
อาร์ ไอ พี เหรอ
อ่า
สภาพ
หยิบกุญแจผิดดอกหรือเปล่า
น้องน่าจะเป็นที่
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ผิดดอกจ้า
ผิดดอกค่ะคือวันนี้นะคะหยิบกุญแจมาผิดดอกด้วยความสลวนแต่ไม่เป็นไรนะคะลูกค้าคันนี้นะคะคือเดิมทั้งคันเลยดูสามารถดูได้เลยคอนโซลนะคะตัวเกียร์ยังใหม่อยู่เลยลูกค้าใหม่มากดูดิปุ๊บปุ๊บอันนี้ขี่ไม่เป็นนะแต่แอปทำไงแต่ว่าทำเป็นอยู่นะคะปุ่มปรับแอร์นะคะอุณหภูมิอะไรใดๆแอร์ดิจิตอล
อ่า เออ อ่า อ่า
เครื่องเสียงใช้ได้ครบหมดนะคะลูกค้า
ผม อืมเฮ้ยแต่ถ้าใครอยากติดจอ Android ก็สบายเลยนะ
สบายไปติดเองได้เลยนะคะเพดงเพดานนะคะของเขาคือให้ความสวยงามแล้วก็ความเป็น
เออเปลี่ยนง่ายๆเลย อ่า
เอกลักษณ์ของนิสสันมาร์ชมากเลย <laughs> เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังดีกว่าว่ากว้างแค่ไหนเดี๋ยวเอาเบาะออกก่อน
อ่า อ่าป่าเราไปดูกัน
สวัสดีลูกค้าทั้งสิบเจ็ดคนนะคะสวัสดีนะคะ วันนี้เหมือนดำๆเนาะหรือว่าตากแดดเยอะไปก็ไม่รู้งง
วับ อ๋อ
มาในส่วนของด้านหลังนะคะเขาก็มีความอำนวยความสะดวกนะคะด้วย
อ่า
หนึ่งวางแก้วน้ำได้หนึ่งหนึ่งอันนะคะลูกค้านะคะก็คือว่าข้างในนี่คือกว้างมากๆเลยและเบาะใช้งานเอง
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีขีดข่วนไม่มีการทำเบาะใหม่เลยนะคะ
อืม อืม
เป็นเบาะผ้าที่แบบว่าลูกค้าเก่าดูแลดีมากๆเลยอยากจะบอกและ
อืม ข้างหลังไม่เล็กนะเนี่ย
ไม่เล็กกว้างมากใครบอกว่าเล็กฮัลโหล
เออหัวหัวไม่ติดขาไม่ติดเราสูงเท่าไหร่
เราเองอ่ะสูงร้อยหกสิบห้า
หนักเท่าไหร่
ไม่พูดน้ำหนัก น้ำหนักมันไม่น่าเกี่ยวค่ะทุกคนใช่อะความสูงนะคะ
เอาเหรอ
ตีก็ไม่ได้ติดเพดานมากนะคะ
อ่าดู
ตีสูงร้อยหกห้านะคะลูกค้า
อืม
ลูกค้าสูงร้อยหกห้าร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบเนี่ยสบายๆเลย และส่วนในเรื่องของเข่าคือแบบคืบกว่าได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ได้ไปโคตรคุ้มบอกเลย
อ่า อืม เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่มีเครดิตออกได้ไหมคุณอนุเอ่อคุณคุณอนุธรรมเหรออ่านว่าอะไรอ่านหนังสือไม่ค่อยออกด้วย ไม่มีเครดิตออกได้ไหมไม่มีเครดิตออกได้เหมือนกันค่ะลูกค้าทำอาชีพอะไรคะสนใจออกรถก็คือว่าปรึกษาแอดมินได้เลยเนาะเดี๋ยวจะ
อ่า
ประสานงานกับทางไฟแนนซ์ให้
อ่าเดี๋ยวก่อนหายใจก่อนเราหายใจก่อน
และ เออเฮ้ยเราไปหานิสสันมาร์ชสีฟ้าไหม
ไปดิปะ
ไปปะ
ปะ
ไหนๆก็ตระกูลอีโก้คาร์แล้วเนาะ
เออไปให้หมดไปให้หมดเราไปให้หมด
ไป เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะลูกค้า
มา
ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะคะคือ
อ่ามานี่
คือเซล ล่าสุดกูเป็นหมาแล้วหนึ่งหมาหรือแมว
<laughs> มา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 
ร้อนเนาะแต่ว่าเป็นคือจริงๆอากาศมันไม่ได้ร้อนหรอกแต่นี่เป็นคนขี้ร้อนไงแต่จริงๆแล้วใครถามไม่มีหรอกไม่มีใครถาม
อ๋อเอ้ย ร้อน ร้อนร้อนจริงไม่ใช่ไหม
ไม่มีใครถามขอเปิดโพยแป๊บหนึ่ง
เอาเปิดโพยด้วยล่าสุด
เปิดโพยแล้วล่าสุดโพยหวยโพยหวย
อ่า
สำหรับคันนี้นะนิสสันมาร์ชสีขาวนะคะเอ้ยโทษโทษโทษสีฟ้า
เดี๋ยว สีฟ้า
โทษสีฟ้านะคะคันนี้โคตรสวยโคตรประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะคะเพราะน้องเป็นตระกูลเครื่อง
อืม
หนึ่งจุดสองเหมือนกัน
อีก อ่าคือเป็นรถอีโก้คาร์
ถูกต้องอีโก้คาร์คันนี้นะคะที่สำคัญคันนี้น้องเป็นปีสิบแปดและเกียร์ออโต้นะคะ
อืมสีน่ารักจังเลยอ่ะ
อืม สีแบ๊วแต่ว่าไม่
เฮ้ยสีนี้มันตามแคตตาล็อกเลยนี่หว่า
ไม่เหมาะกับหน้าเราแต่เหมาะกับหน้าลูกค้าไงที่ดูอยู่อ่า
อี เอาเรื่อง
สำหรับคันคันเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเป็นเกียร์ manual
อ่า
แต่คันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะถ้าลูกค้าไม่ชอบความสนุกของมันนะคะชอบความแบบว่า
อ่า
สะดวกสบายก็คือคันนี้ได้เลยนะคะจากราคานะคะที่ตั้งอยู่หน้าร้านนะคะก็
อ่า อ่า
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ลูกค้าก็เอาไปเลย
อ่า
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ลดไปเลยสองหมื่น
ก็บอกแล้วว่าลด สองหมื่น เพราะวันนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนสองเอาอะไรมาไม่ปัง
โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่จองไม่ได้แล้วนะ <coughs> พูดอะไรแอดมินอะไรฮัลโหลแอดมินใครพิมพ์มาสลบก่อนฮัลโหล
อะไร
เป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องมีเอกสารอะไรไหมคะถึงออกได้
อ่า
แม่ค้าออนไลน์นะคะก็จะมีหน้าเพจอยู่แล้ว statement ก็คือว่าจากที่ลูกค้าโอนเงินมาให้ลูกค้าอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะยังไงก็ออกได้มีหน้าเพจเพราะว่าจัดมาหลายคันแล้ว
อืม
อยู่นี่มาก็ประมาณเอืม เจ็ดเดือน
เดี๋ยว
<laughs> เจ็ดปีอยู่ที่นี่มาเจ็ดปีนะคะแม่ค้าออนไลน์ขายข้าวนึ่งตลาดนัดขายผักตามตลาดนัดออกมาหมดแล้วค่ะ
อ่า อ่า อืม
ใช้ได้สะดวกสบายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าถ้าลูกค้ามีเครดิตแล้วขอให้ลูกค้ารักษาเครดิตไว้ให้ดีนะคะลูกค้าก็จะสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์มือสองได้ทุกชนิดเลยค่ะ
อ่า อ่า เอาจริงแม่ค้าพวกตลาดพวกเนี้ยออกง่ายนะ
ออกง่าย
เออ
คุณวรนนท์มีโปรโมชั่นไหมครับอุ้ยทำไมจะไม่มีนานๆทีจะมีเอ้ยนานๆทีจะมาเราก็ต้องมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่แล้วปะ
อ่า
บอกเลยว่าวันนี้นะคะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะคะล้างขัดสีเคลือบแก้วขัดให้มันเงากว่านี้
อุ้ย นี่นี่เงาไม่พออีกเหรอ
ให้มันจ้าบกว่านี้อันนี้คือฟ้าแบบว่าฟ้าไม่แก่
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่ฟ้ารักพ่อนะ <laughs> เหมือนจะไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่ใช่ฟ้ารักพ่อนะฟ้าฟ้ามันมัน feel แบบว่า เนี่ยในกล้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อืม
ในกล้องเนี่ยมันคือเหมือนเหมือนจะเหมือนจะฟ้าแจ๊ดนะ
อ่า
แต่มันก็มันก็ไม่ได้เชิงพาสเทลนะแต่กล้องมันก็แบบ
อ่า
feel แบบสวยอะ
เขาเรียกฟ้าใสอ่ะสีเออสีตามหน้าแคตตาล็อกเลยจ้า
ฟ้าใส ใครชื่อฟ้าใสอยากขับรถสีฟ้าก็มา
อ่า
กฤษฎากูดคาเท่านั้นเลยจบ
เอาเรื่อง
เดินมาถือแค่บัตรประชาชนมาจบอย่ามาล่ำลีล่ำไรเนาะขายหมดนะคะลูกค้านะขอเพียงแต่ว่าลูกค้าตามหารถมือสองเนาะชนิดใดก็ได้ขายหมดตอนนี้แม่ค้าไม่ใช่แม่ค้าตอนนี้เหมือนเซลล์ไปตากแดดมาตอนนี้
เออ อืม อ่า ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
ไหวค่ะ
ไหวนะไหวนะ
ไหวค่ะ
เออ
และคันนี้นะคะที่สำคัญไฮไลท์ของน้องเลย
อ่า คือ
วิ่งน้อยเหมือนกัน สี่หมื่น โล
เฮ้ย รถปีอะไรนะ
รถปีสองพันเท่าไหร่
เดี๋ยว
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดวิ่งสี่หมื่น
สอง สองพันสิบแปดเลขไมล์สี่หมื่นโลขอ
เฮ้ยโหโคตรน้อย
ขอถามหน่อยว่าซื้อไปได้ใช้บ้างหรือเปล่า
ปีหนึ่งยังวิ่งไม่ถึงหมื่นโลเลยนะ
ไม่ถึงหมื่นเฉลี่ยมาแล้วยังไงก็คุ้มค่ะลูกค้า
เออว่ะใช้น้อยว่ะ
เนาะคันนี้คือแบบว่าสวยมากนะคะคันนี้คือแบบว่าเหมือนเดิม โลโก้นิสสันเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะกะจังหน้าเป็นรังผึ้งไม่มีรอยแตกเลยปกติลูกค้าถ้าใช้กันแบบว่าไม่ได้รักษานะคะก็จะมีรอยแตกรอยขีดข่วนรอยอะไรแบบนี้ค่ะปกติสมบุกสมบันถูกต้อง
อ่า อ่า อ่าสมบุกสมบัน อ่า
และที่สำคัญนะคะอีโก้คาร์คันนี้ประหยัดน้ำมัน
เฮ้ยคันนี้เฉลี่ยยี่สิบกว่าโลเลยนะ
ไม่รู้จะพูดยังไงโคตรประหยัดน้ำมันเฉลี่ยแล้วยี่สิบกว่าโลใครที่ตามหานะคะอยากเป็นเจ้าของมามานี่มานี่เข้าใจปะไม่ใช่หมายถึงให้ลูกค้ามาที่เต็นท์มาอ่ะไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าไป
เออ เอาเหรอ อ่าไป
เป็นเกียร์ manual เนาะคือแบบเอ้ยโทษโทษเกียร์ออโต้อะไรของกูวะเนี่ยสลวนกินยาเยอะไปหน่อยนะคะขออภัยในความอ้องไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่อันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้สำหรับผู้หญิงอย่างเราสวยๆเก๋ๆอย่างเราขับง่ายมากในเมืองกระทัดรัดนะคะขี่ไปตลาดขี่ไปหาผู้ชายก็ได้นะถ้าใครมีผู้ชงผู้ชายนะคะ
เดี๋ยว อ่า อืม เอางี้ผู้ชายบอกคิดถึงก็แค่ปากซอย
ปากซอยถ้าผู้ชายอยู่ อยู่ไหนดีอะที่ไกลๆอะ
ยะลาไป
ยะลาก็ไกลอยู่นะแม่ถ้าลูกถ้าเกิดผู้ชายบอกอยู่บางแสนก็แค่ปากซอยมาในส่วนของตัวรถนะคะเก๊กคือใช้งานได้ปกตินะคะมีสายเอ่อมีสาย
ไกล อ่า อืม
ยู เอส บี ให้ลูกค้าเสียบแล้วก็เปิดเพลงจุ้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 งอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยงามมากเบาะผ้าเหมือนกันนะคะเอกลักษณ์ของนิสสันของเขานะคะนิสสันมาร์ชของเขาก็
อืม อ่า ลายเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่จะเป็นลายเฉพาะของเขาเลยโคตรสวยนี่ยังไม่ได้แกะเลย
อ่า
ใช้ใช้ยังไม่ได้แกะเลยมียันด้วยนะลูกค้าลูกค้าเก่า
ขับขี่คันนี้ปลอดภัยแน่นอน
<laughs> ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะไหว้แม่ยานางแล้วเรียบร้อยเนาะ
อ่า มา
ข้างหลังก็เหมือนกันไม่แต่อาจจะไม่พาไปดูข้างหลังอาจจะพาไปดูข้างนอกเลยแล้วกันเนาะเออ
เอาไป เอาเหรอ ร้อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันก็จะ feel กว้างเหมือนกันค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้ แต่คือด้านในอ่ะก็เหมือนกัน
อ่า
ก็จะ feel คันนั้นเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ตามหาอยู่ก็มารีบจับจองกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เนาะ
อ่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มา
เครดิตดีคืออะไรครับ
อ่า
สำหรับลูกค้าเครดิตดีลูกค้าเคยมีประวัติผ่อนรถ
พูดแบบบ้านๆเลยเคยเป็นหนี้แล้วใช้ตรงไง
อ่ะถูกต้องเออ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 
อ่า บ้าน
เคยเป็นหนี้กับธุรกรรมของทางธนาคารทุกสิ่งอย่าง
ๆอ่า อ่า
บัตรออมสินบัตรเครดิต
อ่า
หลายธนาคารที่ลูกค้าคิดว่า
อ่า
ผ่อนกับทางธนาคารอ่ะผ่อนตรงผ่อนดีอ่ะ
อ่า
ลูกค้าเครดิตดีแน่นอนอ่า
เออ บ้าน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 
คือแบบว่า รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเอ้ยมีบัตรกสิกรอ่ะแต่ผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้าง
อ่า อ่า
สองเดือนหนอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือว่าอาจจะถามว่าออกรถได้ไหมออกรถได้แต่ก็จะตีเป็นว่าล่าช้าไปแล้วนะคะ
อ่า ราชา แต่ปกติทำได้มหาตีจบหมด
ถูกต้องมาหาอุ้ยใครกดว้าวห่วงใยอะไรงงอย่ามาห่วงใยฉันอืม
อ่า อืม
มีกี่สีครับนิสสันมาทั้งหมดนะคะตอนนี้ที่หนูมีนะคะมีสองสี
อ่ามี
นะคะสีดำ
ดำ ฟ้า
ถูกต้องหนูมีสีดำกับสีฟ้านะคะที่เหลือต้องขออนุญาตขายไปแล้ว
เออ
ใช่นะคะสำหรับอีโก้คาร์ที่ประหยัดประหยัดนะคะ
อืม
มีสีอื่นผ่อน สามถึงสี่พัน อีกไหม ก็จะมีเป็นสีขาว เอ้ยโทษสีขาว เป็นอะไรกับสีขาววะ
เป็นเป็นเป็นรุ่นอื่นแทนได้ไหมแต่อีโคคาร์เหมือนกันราคาประหยัดเหมือนกันอ่า
ถูกต้องราคาอีโก้คาร์พวกนิสสันมาร์ชมิลาดอะไรแบบนี้ค่ะราคาที่เป็นอีโก้คาร์เนี่ย
อ่า อ่า
เออโทษที่เป็นเครื่องเครื่องอีโก้คาร์เนี่ยก็คือว่าจะเป็นราคาที่แบบว่าราคาแบบสองสามแสนอยู่แล้ว
อ่ะค่อยๆเดินไป อ่า
แต่ไม่ใช่ว่าน้องขับขี่ไม่ดีนะ
อ่า
น้องขับขี่ดีเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าน้องเนี่ยเครื่องเครื่องยนต์ของน้องเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าแรงมาก
อ่า
จะไม่ได้แบบเครื่อง สองพันห้าร้อย สองพัน อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
น้องจะอยู่เครื่องที่ หนึ่งพันสองร้อย แต่คือว่าการขับขี่ของน้องนะคือไม่ต้องห่วง
ย้อนแสง
จะบอกว่าการขับขี่ของน้องเนี่ยแรงเช่นเดิมเหมือนกัน
อ่า
นะคะเกาะถนนเหมือนกันนะคะ ไม่ล่อนไม่ใส่ไม่เป๋ไปเป๋มาไม่ได้ขับแล้วเหมือนคนเมานะลูกค้า
อืม สงสาร
ต้องคันนี้เลยเนาะ
น่าสงสารเซล
รุ่นอื่นก็ได้
หน้านี่
<laughs> หน้านี่ยือมากเลยอะงงมากเนาะถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ได้เลยนะคะ
ชุ่มเลย อ่า
ลูกค้า
มีรถคันไหนผ่านหูผ่านตาสอบถามได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ ดูรถคันไหนและถูกใจนะคะ
อ่า
แจ้งได้เลยนี่ Subaru เอ็กซ์ วี คันนี้ก็รอส่งมอบแล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม
สำหรับลูกค้า
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เคยผ่อนมอไซค์ปิดจบไปแล้วแล้วก็ออกได้ใช่ไหมแต่ก่อนที่ลูกค้าจะปิดจบเนี่ยลูกค้าผ่อนตรงผ่อนดีไหมคะถ้าลูกค้ามีการผ่อนตรงผ่อนดีปิดไปแล้ว
อ่า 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 อ่า
ไม่เกินสองปีเครดิตลูกค้ายังขึ้นอยู่ถ้าลูกค้าผ่อนกับทางธนาคารนะคะก็สามารถออกคันนี้แบบฟรีดาวน์ได้เลยนิสสันมาร์ชเครื่องอีโคคาร์
อ่า อืม โอ้โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นะคะมา แคมรี่นะคะคันนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะสำหรับลูกค้าที่หารถยนต์มือสองอยู่นะคะก็ติดต่อได้เลย
มามา อ่า
เนาะ อันนี้เวลไฟของเจเจ <laughs> ยังไม่ขายเนาะใช่เจ้านายใช้ยังไม่ขายเนาะ
ยังไม่ขายยังไม่ขายเจ้านายใช้ไว้ก่อน
แต่ว่าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถยนต์มือสองนะคะก็สามารถติดต่อเซลล์ตีได้เลย
อ่า
ดูสิเราแบบว่ารถเด่นประจำปีเนี่ยน้องก็ค่อยๆหายไปแล้วเพราะอะไรรู้ปะ
อ่า
ขายหมดแล้วไง
อืม
อืม
อ่าก่อนจบก็ฝากโปรหน่อยจ้า
เนาะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์มือสองนะ
อ่า
ฟรีประกันภัย
ชั้นหนึ่ง
เอ่อฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
อ่า
ออกรถศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับนิสสันมาร์ชที่ตีแนะนำไปนะคะลูกค้า
อ่า อ่า อ่า
ออกรถเพียงศูนย์บาทเท่านั้นและราคานะคะตีลดให้แล้วนะคะคันละ สองหมื่น นะคะก็ตามหา
อืม
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ดูรถยนต์มือสองอยู่นะคะ
อ่า อ่าหายใจก่อนหายใจก่อนสงสาร
Kitsadagoodcar เป็นคนพูดเร็วแล้วมันเหมือนเหนื่อยเนาะ
เออมามาก่อนจบอย่าลืมฝากเบอร์หน่อยเดี๋ยวเขามาหาเราไม่เจอ
โอเคเดี๋ยวก่อนนะฝากไว้ด้วยนะคะเต็นท์รถ
อ่า
Kitsadagoodcar นะคะอยู่เส้นกาญจนาเดอะมอลล์บางแคนะคะลูกค้าขอฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงนะศูนย์
อ่าฮะ อ่า
แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หกค่ะ
อ่า
สำหรับวันนี้นะขอตัวไปก่อนหน้าเหมือนศพเลยแต่ยังไม่ตาย <laughs> บ๊ายบาย
อ่า